เราจะข้ามถนนไปฝั่งตลาดนัดคนเดินนะครับ เป็นศาลเจ้าพ่อ ศาลเจ้ากวนอู เดี๋ยวเราข้ามถนนไปกันดีกว่าครับ
ใช้ อ๋อ มันมีสีสุกนะครับ ครับ ใส่เลยเลยครับ
นะครับสำหรับ สถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็วัตถุดิบที่ให้มาเนี่ยตัวเมนูเนี่ยคือจัดเต็มมากแน่น ๆ เลย ก็ลูกค้าก็เยอะอยู่ครับ ข้างในเนี่ย มีลูกค้าเต็มเลยลูกค้าต่างชาติ ถ้าไม่ดังจริงนี่ไม่มานะครับร้านนี้ สวัสดีครับปราบนะครับ อยู่กับรายการ Eat and Treat นะครับ วันนี้ปราบจะพาไปไหว้พระแก้ปีชงกัน แล้วก็เดี๋ยวไหว้พระเสร็จเนี่ยเดี๋ยวปราบจะพาไปหาของกิน ร้านอาหารชื่อดังแถว Street Food แถวเยาวราชเนี่ยมีร้านอาหารหลายร้านเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่ามีร้านไหนบ้าง
ผู้คนทั้งชาวไทย ชาวไทยเชื้อสายจีน และชาวต่างชาติ ต่างก็แวะเวียนมาเยาวราชเพื่อร่วมเทศกาลนี้ คงไม่มีเทศกาลไหนที่จะคึกคักไปมากกว่าเทศกาลตรุษจีน ตรุษจีนเป็นเทศกาลสำคัญของชาวจีนทั่วโลก ชาวไทยเชื้อสายจีนก็ให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้เช่นกัน หนึ่งในกิจกรรมที่ขาดไม่ได้ในช่วงตรุษจีน คือการไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล หนึ่งในวัดจีนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในช่วงตรุษจีนคือ วัดมังกรกมลาวาส หรือที่รู้จักกันในชื่อวัดเล่งเน่ยยี่ ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญกรุง วัดแห่งนี้เป็นวัดจีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวไทยเชื้อสายจีนมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5
แก้ชงนะครับ เดี๋ยวพาไปแก้ชงกันนะครับ ก็เดี๋ยวชงเสร็จแล้วเดี๋ยวดื่มเลย ไป
การไหว้แก้ปีชงเป็นประเพณีของชาวจีนที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน โดยเชื่อว่าปีชงเป็นปีที่มีดาวร้ายเบียดเบียนดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีนั้นๆ ทำให้อาจต้องเผชิญกับอุปสรรคและความโชคร้ายต่างๆ ดังนั้นจึงมีการทำพิธีแก้ปีชงเพื่อสะเดาะเคราะห์และปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป ซึ่งการไหว้แก้ปีชงนั้นมักนิยมไปไหว้ที่วัดจีน โดยวัดมังกรกมลาวาสเป็นวัดที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมในการไหว้แก้ปีชงเป็นอย่างมาก ในแต่ละปีจะมีผู้คนจำนวนมากเดินทางมาไหว้แก้ปีชงในช่วงตรุษจีน ในปีพ.ศ. 2567 นี้ ปีชงคือปีจอ และปีชงร่วมคือ ปีมะโรง ปีฉลู และปีมะแม ส่วนขั้นตอนและวิธีการไหว้ปีชง ทางวัดจะมีป้ายบอกพิธีไหว้เทพเจ้าไถสวยเอี๊ยะ เราสามารถอ่านและทำตามขั้นตอนได้เลย เกร็ดความรู้เกี่ยวกับวันไหว้ส่งเสด็จเจ้าขึ้นสวรรค์ หรือซิงเจียที เป็นการไหว้เทพเจ้าครั้งสุดท้ายของปี โดยยึดตามปฏิทินจันทรคติแบบจีน เพราะจะไหว้ก่อนวันตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่ ประมาณ 6 วัน ซึ่งในปี 2567 นี้จะตรงกับวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ ในปัจจุบันธรรมเนียมการไหว้ส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ มีผู้ที่รู้และยังไหว้กันอยู่น้อยลงมาก คนส่วนใหญ่มักจะรู้จักและให้ความสำคัญกับการไหว้ต้อนรับเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะในวันตรุษจีนมากกว่า ซึ่งจริงๆแล้วการไหว้ส่งเสด็จเจ้าขึ้นสวรรค์ก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลย หลายคนคงจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องไหว้ส่งเสด็จเจ้าขึ้นสวรรค์ด้วย ตามธรรมเนียมจีนเชื่อว่า ในหนึ่งรอบปีเทพเจ้าที่ปกปักรักษาอยู่ในโลกมนุษย์ จะเสด็จกลับสวรรค์ในช่วงปลายปี ก่อนจะเสด็จกลับลงมาในวันตรุษจีน เป้าหมายก็คือเพื่อไปรายงานความดีความชั่วของมนุษย์ให้กับเง็กเซียนฮ่องเต้ ซึ่งเป็นเจ้าแห่งสวรรค์ทราบ ซึ่งเทพเจ้าที่ทำหน้าที่นี้ก็คือเทพเจ้าเตาไฟหรือเจากุง เพราะเป็นเทพเจ้าที่สถิตอยู่ในครัวของทุกบ้าน ใกล้ชิดกับมนุษย์ที่สุด รับรู้ความเป็นอยู่ของมนุษย์ในทุกๆเรื่อง ดังนั้นวันไหว้ส่งเสด็จเจ้าขึ้นสวรรค์ เทพเจ้าที่ไหว้ก็คือเทพเจ้าแห่งเตาไฟนั่นเอง
ก็จบไปแล้วนะครับกับการไหว้พระแก้ปีชงปี 2567 ปีนี้ยังไงก็เดี๋ยวดีขึ้นแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวหลังจากไหว้พระเสร็จเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า ไปกันเลย เราจะข้ามถนนไปฝั่งตลาดนัดคนเดินนะครับ เป็นศาลเจ้าพ่อ ศาลเจ้ากวนอู เดี๋ยวเราข้ามถนนไปกันดีกว่าครับ ไหนๆมาถึงเยาวราชแล้วนะครับ ก็ต้องเข้าธีมกันหน่อย ก็ต้องใส่เสื้อที่มันแมทกับที่นี่หน่อย ครับ
แล้วก็มีคำอวยพรภาษาจีนด้วยนะ
เอามีคำอวยพรด้วยเหรอครับ
จ้าแปลว่ามั่งมีสีสุข
อวยพรว่าอะไรบ้างครับ อ๋อแปลว่ามั่งมีสีสุข
ค่ะซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวกใช้
ซินเจียอยู่อีซินนี่ฮัวใช้
ซินนี้ฮวกใช้มั่งมีสีสุข
อ๋อ มั่งมีสีสุขนะครับ
โอเคไหม
ครับ
ลอง
ใส่เลยเลยครับ
ได้ได้
เอาปอเปี๊ยะมาถ้วยหนึ่งครับผม น้ำจิ้มเอาเป็นราดเลยครับ ครับ อุ้ยได้แล้วนะครับ ก็เจอแล้วนะครับ เมนูแรกเมนูไหว้นะครับ เมนูมงคลปอเปี๊ยะทอดนะครับ ก็ราคา 50 บาท ก็ไม่แพงนะครับสำหรับ สถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็วัตถุดิบที่ให้มาเนี่ยตัวเมนูเนี่ยคือจัดเต็มมากแน่น ๆ เลย ก็ลูกค้าก็เยอะอยู่ครับ ข้างในเนี่ย <laughs> มีลูกค้าเต็มเลยลูกค้าต่างชาติ ถ้าไม่ดังจริงนี่ไม่มานะครับร้านนี้ ครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน อร่อยมากครับ อร่อยแบบ ปอเปี๊ยะทอดเลยอะอร่อยเลยอะ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดคนเดินเยาวราชแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามหาของกินมงคล 8 อย่างกันดีกว่า ว่าจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเดินดูกันเลยดีกว่านะครับไป ตอนนี้เราเจอเมนูมงคลเมนูที่ 2 แล้วนะครับ ก็เป็นเมนูเกี๊ยว เดี๋ยวเรามาดูเกี๊ยวร้านนี้ดีกว่าว่ามีเกี๊ยวแบบไหนขายกันบ้าง เดี๋ยวเราซื้อเลย ครับซื้อเกี๊ยวหน่อยครับ
เอาอะไรดีคะ
เกี๊ยวมันมี อันไหนแนะนำได้มั่งครับ
ก็เกี๊ยวหมูคลุกอะค่ะมีสามซอส
ครับ
หรือว่าจะเป็นเกี๊ยวไข่ลาวาก็ได้ค่ะ
อ๋อ เอาเกี๊ยว หมูแล้วนะครับ เกี๊ยวหมู
เกี๊ยวหมูค่ะเรามีสามซอสให้เลือกไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่มีสามซอสให้เลือก
เอาไซส์ใหญ่เลยครับ เอาซอสไหนอร่อยสุดอะครับ
ซอสชอบเผ็ดไหมอะคะ ถ้าไม่เผ็ดก็จะเป็นรสกลมกล่อมก็อร่อย
อ๋องั้นเอารสกลมกล่อมมาอันหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
ครับ ครับ ก็ จัดไปแล้วนะครับหนึ่งออเดอร์
เอาอะไรคะเกี๊ยวหมูไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ครับเดี๋ยวมาลองเมนูแรกกันดีกว่านะครับเมนูเกี๊ยวหมูซอสฮ่องเต้ เกี๊ยวทั่วไปก็คลุกแค่ซอสแบบชิคโชอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ เหมือนมันเป็นเมนูที่แบบดีขึ้นมาอีก step หนึ่ง เมนูที่2เป็นเกี๊ยวไข่ซอสต้มยำเป็นไข่ลาวาซอสต้มยำเดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้เมนูนี้อร่อย เป็นซอสต้มยำแล้วก็ มีรสชาติแบบต้มยำอร่อยมากแล้วก็ซอสมันเป็นซอสข้นๆไม่แฉะแล้วก็ น้ำไม่เยอะเลยพอดีเลย เกี๊ยวก็เป็นเกี๊ยวไข่ครับ ดูดิ อันนี้เป็นไข่ ระเบิดเลยอ่ะ ตัวนี้อร่อยมาก อันนี้แนะนำเลย เกี๊ยวไข่ลาวา ซอสต้มยำก็ได้มาอีกเมนูสุดท้ายนะครับของเมนูเกี๊ยวก็จะเป็นเกี๊ยวหมูซอสงาหม่าล่า เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะต่างกับซอสกลมๆแบบไหนนะครับ เกี๊ยวหมูเหมือนเดิม อันเนี้ยอร่อยสุดเลย ถูกใจเลยอ่ะ ให้อันนี้เบอร์1เลย ต้มยำเบอร์2แล้วก็ซอสทั่วไป อันนี้ซอสกลมกล่อมให้เป็นเบอร์3แต่อร่อยทุกตัวอร่อย3ตัวเลยแต่อันเนี้ย ชอบมากรสงาหม่าล่าอร่อยสุดเลย อร่อยมากครับเลยนะ สำหรับใครที่เดินผ่านมาเยาวราชนะครับก็มาแวะร้านนี้ได้นะครับร้านเกี๊ยวอร่อยมากเลย เป็นร้านที่แนะนำเลยอะว่าเดินมาที่เยาวราชต้องมากินร้านนี้ร้านเกี๊ยวอร่อยทุก3เมนูเลย มี3เกี๊ยวเลย3เกี๊ยวเลยแต่ว่าชอบสุดอะคือเกี๊ยวซอสงาหม่าล่าอร่อยมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่ยิ้มยิ้มภัตตาคารนะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูมงคลที่ยังเหลืออยู่ที่เราจะมาตามเก็บกันที่ภัตตาคารนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันข้างในดีกว่าครับไป ร้านนี้มีเก้าอี้สำหรับคนแก่ด้วยนะครับสำหรับคนที่เดินขึ้นไม่ได้นะครับก็มานั่งเก้าอี้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวมีพนักงานกดเลื่อนขึ้นไปข้างบน ครับตอนนี้ก็มาถึงยิ้มยิ้มภัตตาคารแล้วนะครับก็ มากินอาหารมงคลที่ยังเหลืออยู่ก็มี เมนูผัดหมี่หยางโจวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูแรกที่จะมากินกันเลย ผัดหมี่เนี่ยเป็นตัวแทนของ อายุที่ยืนยาวเหมือนกับเส้นบะหมี่นะครับที่เป็นเส้นที่ยาวกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวปกติทั่วไป ต่อไปมาลองเป็ดทอดกันนะครับ เป็ดก็เหมือนตัวแทนของความสามารถที่หลากหลายครับเวลาเราเริ่มกิจการอะไรแล้วเนี่ยมันก็จะมีหลายความสามารถในการที่จะทำงานนะครับ อันนี้ ละมุนจริง อร่อยมาก อร่อยมาก ครับต่อไปเป็นโง่กล้วยนะครับผัดโง่กล้วยโง่กล้วยเนี่ยก็จะเหมือนเป็นตัวแทนของความร่ำรวยมีเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของความสมหวัง ครับเดี๋ยวมาลองเมนูนี้กันเพราะว่ามันเป็นผัดที่มีวัตถุดิบหลากหลายรายการเดี๋ยวมาลองดูนะครับ นี่แปะก๊วย จบท้ายด้วยเนื้อไก่นะครับ ครบเครื่อง ครับมาถึงเมนูสุดท้ายแล้วของวันนี้ก็จะเป็นเมนูปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะครับปลาเนี่ยมันเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ก็ถ้าเราทานเมนูนี้ก็จะเหมือนกับว่าเรามีกินมีใช้ตลอดทั้งปี ไม่อดอยากนะครับ เด้งๆเลยนะ ไม่ผิดหวังครับเมนูนี้ ก็วันนี้นะครับก็ไหว้พระแก้ปีชงกันไปแล้วปีนี้ก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดีที่สุดเลย แล้วก็เราก็ไปหาอะไรกินกันก็วันนี้ก็ไปกินของมงคลกันเยอะแยะเลยอิ่มอิ่มแบบอิ่มสุดๆไปเลย ก็เดี๋ยวกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับว่าเราจะไปทำคลิปไหนที่ไหนกันต่อเดี๋ยว ติดตามไว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปละ EP นี้อิ่มมากแล้ว โบกลาบังกร ไปละ